บอกว่ามีปัญหาแต่ไม่กล้าที่จะปรึกษากับใคร เพราะอายแม้กระทั่งสามีตัวเอง บางครั้งดิฉันก็ยังรู้สึกอาย จึงขอเรียนถามว่า เวลาที่ร่วมเพศกับสามีแล้วไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลย แต่ก็ไม่รู้สึกอารมณ์ค้างใดๆทั้งสิ้น รู้สึกเฉยๆ สงสัยว่าตัวเองจะเป็นโรคกามตายด้านหรือเปล่าคะ ผู้ถามอายุ
โอ้
28 ปี ส่วนสามีอายุ 29 ปีค่ะ
อันนี้เรียนตรงนะครับว่าไอ้การตายด้านนี้ไม่มีหรอกครับคำนี้จริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิดกันเปล่าๆนะครับแต่โอเคในเรื่องถามว่าลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นปัญหาไหมผมเรียนว่าไม่เป็นปัญหาหรอกนะครับถ้าตราบใด
ค่ะ
ผู้หญิงยังรู้สึกพึงพอใจกับสามีอยู่นะครับยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันและก็การมีเพศสัมพันธ์นั้นไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นปรปักษ์กันอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินี่ถามว่าไอ้การถึงจุดสุดยอดทางเพศเนี่ยจำเป็นไหมในการร่วมเพศของผู้หญิงนะครับโดยทั่วไปแล้วเราพบนะครับว่าผู้หญิง
ครับ
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับที่จะมีจุดสุดยอดทางเพศทุกครั้งในการร่วมเพศเพราะฉะนั้นการถึงจุดสุดยอดทางเพศของผู้หญิงนี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญในการที่มีเพศสัมพันธ์แต่ว่าความสำคัญนั้นอยู่ที่ว่า
ไม่ทุกคน
เขาพอใจกับสามีเขาพอใจในกิจกรรมทางเพศนะครับแล้วก็มีความสมปรารถนาที่ได้มีความสัมพันธ์กับสามีเขามากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราถามผู้หญิง100
อืม ครับ
คนเนี่ยนะครับประมาณ 30-40 คนจะบอกว่าไม่เห็นจำเป็นที่ต้องมีจุดสุดยอดทางเพศนะครับถ้าได้พอใจนะครับในกิจกรรมทางเพศด้วยกันแล้วก็ถือว่าอันนั้นปกติ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยสำหรับชีวิตคู่นะครับ
อืม